หาของโควิด -19 เนี่ยนะครับที่จริงแล้วเนี่ยมันสะท้อนเรื่องของปัญหาของระบบอาหารของโลกระบบเกษตรกรรมของโลกเลยนะครับที่มันมุ่งไปสู่การผลิตเชิงเดี่ยวนะครับยกตัวอย่างเช่นเราเห็นการระบาดของไวรัสนะครับซึ่งด้านหนึ่งก็เกิดขึ้นจากการที่เราไปรุกรานนะครับพื้นที่หรือสิ่งแวดล้อมนะครับในสภาพ ตามธรรมชาตินะครับ เราเห็นการเลี้ยงสัตว์ อย่างเข้มข้นขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ใช้ยาปฏิชีวนะนะครับแล้วก็มันเป็น แหล่งกำเนิดของไวรัสหลายสายพันธุ์เลยนะครับที่ระบาดมาก่อนหน้าโควิดดีไม่ดีหลังโควิดเนี่ยเราก็จะเห็น ไวรัสนะครับอีก จำนวนหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นจากระบบแบบนี้นะครับ ตัวระบบอาหารที่ เราเห็นที่เป็นอาหารระบบอาหารเชิงเดี่ยวนั้นนี่นะครับ มันได้สร้างปัญหาด้านสุขภาพนะครับให้เกิดขึ้นกับผู้คนทั้งโลกเลยนะครับก็คือการที่ระบบอาหารเราไม่สมดุลนะครับเพราะฉะนั้นโรคที่เกี่ยวข้องกับอาหารนะครับโรค ความดันโรคหัวใจนะครับโรค ต่างๆเหล่านี้นะครับเบาหวานเป็นต้นนะครับเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากระบบที่ไม่สมดุลนะครับของระบบเกษตรกรรมและอาหารนั่นเองนะครับแล้วก็ปรากฏว่า ใน ช่วงระบาดของโรคเนี่ยเราก็เห็นว่านี่คือกลุ่มที่ทางการแพทย์บอกเป็นกลุ่มเสี่ยงครับกลุ่มที่ต้องรีบไล่ให้ไปฉีด วัคซีนเร็วๆนะครับเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นท้ายสุดแล้วเนี่ยการเผชิญหน้ากับตัว วิกฤตโรคระบาดคราวนี้นะครับเรื่องอาหารนะครับเรื่องของพลังการใช้พลังจากพืชนะครับ จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่จะ รับมือกับเรื่องพวกนี้ได้นะครับ